ล้างภาชนะรีนาแวร์ของคุณก่อนการใช้งานครั้งแรก การทำเช่นนี้จะช่วยขจัดคราบน้ำมันที่อาจตกค้างจากการผลิตได้ ซึ่งจะช่วยปกป้องพื้นผิวและฟังก์ชันการทำงาน ก่อนที่จะเริ่มจำไว้เสมอเลยนะคะว่าขนาดของหัวเตาจะต้องพอดีกับฐานภาชนะด้วยค่ะ เพื่อที่ว่าเปลวไฟจะไม่สัมผัสกับด้านข้างหรือที่จับป้องกันไม่ให้มันร้อนเกินไป เอาล่ะ เรามาเริ่มสูตรแรกของเรากันเลยค่ะ ปรุงผักโดยวิธีใช้น้ำแต่น้อย สูตรนี้คุณต้องมี บรอกโคลี แครอทที่หั่นแบบนี้ แค่ทำตามสามขั้นตอนนี้ค่ะ ขั้นตอนแรก ล้างและเทน้ำออก ล้างผักในภาชนะและเทน้ำส่วนเกินออก เหลือน้ำไว้แค่นิดหน่อยก็พอค่ะ คุณสามารถใช้ผักต่างชนิดปนกัน โดยที่รสชาติและสีจะไม่ปะปนกัน ฉันจะบอกเคล็ดลับให้อย่างหนึ่งนะคะ เหลือน้ำไว้แค่ท่วมทั่วก้นภาชนะก็พอ และด้วยขอบที่ช่วยไม่ให้น้ำหยด เราสามารถเทน้ำส่วนเกินออกโดยไม่หกเลอะเทอะ คุณทราบไหมคะว่าการปรุงอาหารแบบใช้น้ำแต่น้อยคืออะไร มันเป็นเทคนิคที่เราใช้น้ำในปริมาณน้อยที่สุด และปรุงโดยใช้ไฟอ่อน วิธีนี้อาหารจะสุกด้วยน้ำและไอน้ำที่อยู่ในตัวของมันเอง ช่วยรักษาคุณค่าทางอาหารทั้งหมดไว้ได้ดีกว่า ขั้นตอนที่สอง ปิดฝาและปรับ Nutri-Sensor ไว้ที่ตำแหน่งเปิด และปรุงด้วยความร้อนปานกลาง ถึงตรงนี้แค่รอจนได้ยินเสียงนกหวีด ซึ่งจะบอกเราว่าถึงอุณหภูมิที่เหมาะสมในการก่อตัวของผนึกน้ำแล้ว และนี่คืออะไรคะ มันคือตอนที่น้ำและไอน้ำควบแน่นอยู่ระหว่างฝาปิดกับฐาน ทำให้เกิดผนึกน้ำตามธรรมชาติภายในภาชนะ ไอน้ำลอยตัวขึ้น ควบแน่น และตกมาเป็นสเปรย์เองโดยอัตโนมัติ ทำให้อาหารยังรักษาคุณค่าทางโภชนาการ สี รสชาติ และเนื้อสัมผัสได้ดีขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องเติมน้ำหรือน้ำมัน ตอนนี้เราได้ยินเสียงนกหวีดแล้ว เราไปทำขั้นตอนที่สามกันดีกว่าค่ะ เราจะปรับ Nutri-Sensor ของเราไปที่ตำแหน่ง ปิด ลดความร้อนเป็นไฟต่ำ รอ ห้า นาที จากนั้นปิดเตา เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ฉันมีเคล็ดลับจะบอกคุณอย่างหนึ่งค่ะ พยายามห้ามใจไว้ อย่าเปิดฝาดูนะคะ การยกฝาขึ้นจะทำให้ผนึกน้ำแตก และทำให้ความร้อนและความชื้นเล็ดลอดออกมาได้ เป็นการขัดจังหวะการปรุงแบบใช้น้ำแต่น้อย วิธีนี้ช่วยกักเก็บสารอาหาร แร่ธาตุ และวิตามินได้มากกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับตอนที่คุณต้มหรือปรุงด้วยความร้อนสูง ตัวอย่างเช่นบรอกโคลีเมื่อนำไปต้มจะสูญเสียสารต้านอนุมูลอิสระที่มีคุณค่าไปมากถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ และมากถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อปรุงด้วยไมโครเวฟ นอกจากนี้ สีและรสชาติจะไม่ปะปนกัน หากคุณใช้เตาแม่เหล็กไฟฟ้าและเครื่องครัวของเรา คุณจะประหยัดพลังงานได้มากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับวิธีการแบบเดิม ผ่านไป ห้า นาทีแล้ว เรามาดูผลงานกันดีกว่านะคะ มองเห็นได้ถึงเนื้อสัมผัสและสีสันที่สดใส และฉันมั่นใจว่ารสชาติมันต้องอร่อยแน่ ตอนนี้เรากำลังจะทำไก่ทอดแสนอร่อย โดยไม่ต้องใช้น้ำมันเลยค่ะ ด้วยความสามารถของเครื่องครัวรีนาแวร์ที่สามารถเก็บกักและกระจายความร้อนได้อย่างสม่ำเสมอ เราสามารถทอดโดยใส่น้ำมันน้อย หรือไม่ใส่เลยก็ได้สำหรับสูตรนี้คุณต้องใช้สะโพก น่อง หรือชิ้นส่วนไหนก็ได้ของไก่ที่มีหนังติดมาด้วย เกลือและพริกไทยเพื่อเพิ่มรสชาติ หัวใจสำคัญของสูตรนี้คือ ภาชนะต้องร้อนถึงอุณหภูมิที่เหมาะสม และฉันจะบอกเคล็ดลับคุณในการทอดไก่ ตอนนี้เราจะปรุงรสและพักไว้ คราวนี้เรามาทดสอบความร้อนด้วยน้ำกัน นี่จะช่วยทำให้เรารู้ว่าภาชนะมีความร้อนเหมาะสมแล้วหรือยัง อาหารจะได้ไม่ติด แล้วเราทดสอบความร้อนด้วยน้ำกันยังไง เรามาอุ่นภาชนะกันก่อน ประมาณ สามหรือสี่ นาที หลังจากนั้นให้หยดน้ำลงไปสัก สองสาม หยด ถ้าหยดน้ำค่อยๆระเหยไปอย่างช้าๆ นั่นหมายความว่าคุณยังต้องอุ่นต่อไปอีก หนึ่งถึงสอง นาที ถ้าหยดน้ำระเหยไปในทันที นั่นเป็นเพราะว่าภาชนะร้อนเกินไป ต้องรออีกประมาณ หนึ่งหรือสอง นาทีให้เย็นลงก่อน ถ้าหยดน้ำลงไปแล้วมันเต้นหรือเด้ง ก็แปลว่าเราพร้อมที่จะเริ่มกันแล้ว ตอนนี้ใส่ชิ้นไก่ลงในภาชนะ โดยหั่นด้านที่มีหนังลงข้างล่าง ไม่ต้องใส่น้ำมันแม้แต่หยดเดียวเลยค่ะ ถึงตอนนี้ปิดด้วยฝาปิดแบบ Nutri-Sensor ตั้งไว้ที่ตำแหน่งไอน้ำ ลดไฟลง และทอดต่ออีก สิบ นาที ตอนนี้พลิกชิ้นไก่ และต้องแน่ใจว่าภาชนะอยู่ในตำแหน่งไอน้ำ ตอนนี้เรามาทอดไก่ต่ออีกสักสิบนาทีค่ะ ในภาชนะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เมื่อคุณปิดฝาและทอดอาหารในตำแหน่งไอน้ำ มันช่วยลดเวลาการทอด และช่วยไม่ให้มีการกระเด็น นอกจากนี้ โปรตีนจะไม่ทำให้เกิดเนื้อสัมผัสที่มาจากการนึ่ง เนื้อยังคงชุ่มฉ่ำเพราะไอน้ำที่ปล่อยออกมา โดยไม่ต้องเปิดฝาภาชนะ และน้ำจะไม่ก่อตัวค่ะ ก้นภาชนะรีนาแวร์มีความโค้งเว้าเล็กน้อย และเครื่องครัวก็ยังทนต่อการบิดงอ คุณสมบัตินี้ช่วยให้ภาชนะแบนเรียบเสมอกัน เมื่อร้อนขึ้น จึงกระจายความร้อนได้อย่างสม่ำเสมอ นี่หมายความว่าคุณสามารถทอดได้โดยไม่ต้องใช้ความร้อนสูงหรือใส่น้ำมันเพิ่มเลยค่ะ คราวนี้นำไก่ออกจากภาชนะ และไก่ก็พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วค่ะอย่าเพิ่งล้างภาชนะและทิ้งไขมันจากไก่ที่ติดอยู่ คุณสามารถใช้มันปรุงข้าวอร่อยๆ ตามสูตรที่เรากำลังจะทำกันต่อจากนี้นะคะ หรือคุณอาจจะใช้มันเพื่อปรุงซอสอร่อยๆ ก็ยังได้ และมีความสุขไปกับทุกรสชาติของมันค่ะตอนนี้เราจะมาปรุงข้าวสวยกัน จำไว้ว่าอย่าทิ้งไขมันจากไก่ค่ะสำหรับสูตรนี้คุณต้องใช้ข้าวหนึ่งถ้วย น้ำซุปไก่หนึ่งถ้วยครึ่ง หัวหอมสับเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วย กระเทียมสับหนึ่งกลีบ และเกลือเพื่อเพิ่มรสชาติ ตั้งไฟระดับปานกลาง โดยไม่ต้องล้างภาชนะ มาผัดกันเลยค่ะ ผัดหัวหอมและกระเทียมสับจนนุ่มตอนนี้ใส่ข้าว และผัดจนเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทอง เติมน้ำซุปไก่ลงไป ปิดฝาปรับไปที่ตำแหน่งเปิด จนได้ยินเสียงนกหวีด ตอนนี้ได้ยินเสียงนกหวีดแล้ว ปิดวาล์ว ลดไฟลงและปล่อยให้เดือดช้าๆเป็นเวลาสิบนาที ปิดเตา และพักไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีผ่านไปแล้วนะคะ ใช้ส้อมเกลี่ยข้าวให้เข้ากันช้าๆ เม็ดข้าวจะนุ่มฟูและร่วนขึ้น แต่เดิมการทำเค้กจะต้องใช้เตาอบ แต่วันนี้เรากำลังจะทำเค้กสับปะรดกลับหัวแสนอร่อยกันบนเตาค่ะ และนี่คือความอเนกประสงค์ของเครื่องครัวรีนาแวร์ ซึ่งมีการนำความร้อนที่ดีเยี่ยม เนื่องจากการผสมผสานกันอย่างลงตัวของโลหะชนิดต่างๆ และมันก็เหมาะที่จะอบในเตาอบด้วย เพราะฐานของภาชนะสามารถทนความร้อนได้ถึง สองร้อยเก้าสิบ องศาเซลเซียส และฝาก็ทนความร้อนได้ถึง สองร้อย องศา สำหรับสูตรนี้คุณจะต้องมีเนยจืดครึ่งถ้วยและเผื่ออีกสองช้อนโต๊ะ แป้งหนึ่งถ้วย ไข่ขาวสี่ฟอง น้ำตาลเศษสามส่วนสี่ถ้วย น้ำตาลทรายแดงเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วย วานิลาหนึ่งช้อนโต๊ะ นมเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วย เกลือหนึ่งหยิบมือ ผงฟูเล็กน้อย สับปะรดกระป๋องในน้ำเชื่อม หากต้องการคุณสามารถตกแต่งให้สวยงามด้วยเชอร์รี่ หรือไอศกรีมวานิลา ถ้าคุณต้องการทำให้ง่ายขึ้น คุณสามารถใช้แป้งเค้กวานิลาสำเร็จรูปก็ได้ค่ะ เริ่มเตรียมคาราเมลกันค่ะ อุ่นภาชนะและทดสอบความร้อนด้วยน้ำ คุณรู้อยู่แล้วนะคะว่าต้องทำยังไง หยดน้ำสองสามหยดลงบนภาชนะ ผสมเนยกับน้ำตาลทรายแดงให้เข้ากัน วิธีทำก็คือคนเบาๆจนคาราเมลสุก เคลือบคาราเมลบนขอบด้านข้างของภาชนะ ถึงตอนนี้เรามาตกแต่งด้วยการวางชิ้นสับปะรดให้ทั่วก้นของภาชนะกันค่ะ เอาละตอนนี้เราจะผสมน้ำตาลกับเนยที่เหลือในชาม คนให้เข้ากันจนได้ครีมที่มีความเหนียวข้นดี ต่อไปเราจะมาเติมไข่ขาวทีละน้อย ตามด้วยวานิลาสกัด ใส่เกลือเล็กน้อยลงในแป้ง แล้วก็ผงฟู เติมส่วนผสมของแป้งลงไปสลับกับนม ใส่แป้งลงไป นมเล็กน้อย และผสมให้เข้ากัน ใส่แป้งที่เหลือ คนต่อ แต่จำไว้ว่าอย่าผสมนานจนเกินไป เทแป้งที่ผสมแล้วลงในภาชนะ ปิดฝา และตั้งวาล์วให้อยู่ในตำแหน่งปิด ตอนนี้ก็อบเค้กของคุณได้แล้ว ใช้ระดับความร้อนต่ำสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ประมาณ สามสิบห้า นาที ปิดเตาได้แล้วค่ะ และพักไว้ในภาชนะต่ออีกสักสองนาที คว่ำจานหรือถาดที่ต้องการใช้เสิร์ฟลงบนภาชนะ และพลิกเพื่อให้เค้กหลุดร่อนออกมา ขอแนะนำให้นำเค้กออกทันที มิฉะนั้นพอคาราเมลเย็นลงก็จะทำให้ติดกับภาชนะได้ค่ะ ถึงตรงนี้เราก็ได้ทำอาหารแสนอร่อยทั้งสี่อย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ด้วยการใช้รีนาแวร์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเพียงอย่างเดียว ตอนนี้เราพร้อมเสิร์ฟอาหารและทานให้อร่อยกันเลยค่ะ สุดท้ายคุณอาจจะตกแต่งให้น่าทานขึ้นด้วยลูกเชอรี่ หรือไอศกรีมวานิลาก็ได้ค่ะ